ทุกคนใครกำลังมองหากันสาดดีๆ ต้องฟังทางนี้เลย ตอนแรกก็ลังเลว่าจะติดกันสาดแบบถาวรดีไหม กลัวบ้านดูทึบ แต่พอมาเจอกันสาดพับเก็บได้ SunTerrace ตัวนี้คือว้าวมาก ดูจากในคลิปนี่รู้เลยว่าติดตั้งง่าย แข็งแรงขนาดไหน เห็นไหมที่เขาโหนกันน่ะ แถมยังกันน้ำกันแดดได้จริงจังมาก พอลองใช้เองก็ยิ่งชอบ วันไหนแดดแรงๆ ก็แค่หมุนๆกางออกมาปุ๊บ เย็นสบายทันที ที่สำคัญคือ พอไม่ใช้ก็พับเก็บได้เรียบเนียนไปกับผนังเลย บ้านเราดูโล่งโปร่ง ไม่ทึบเหมือนติดกันสาดแบบเก่าๆเลยครับ แถมยังเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ให้เราจัดปาร์ตี้ หรือนั่งชิลนอกบ้านได้สบายๆ ถ้าใครอยากได้กันสาดที่ใช้งานง่าย ทนทาน และทำให้บ้านดูสวย โมเดิร์นขึ้นด้วย บอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มาก คุ้มค่ากับราคา พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ที่รวมส่งฟรีสุดๆ กดซื้อเลยตามไปได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน